สวัสดีครับเพื่อนๆ เรามาเจอกันในส่วนของการแนะนำโปรแกรมช่วยสอนหรือว่าโปรแกรมมัลติมีเดีย นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว 2014 ตัวนี้ค่อนข้างเต็มนะครับ ผมยอมรับเลยว่า หลายๆตัวก็จะมี เป็น โปรแกรมที่อยู่ในนี้โดยตรงนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะผมได้ติดตั้งเป็นในส่วนของ เขาเรียกอะไรไฟล์การเรียนการสอน นะบางตัวเข้าไปนะบางตัวเฉยๆนะฮะคืออาจจะมีการ เอาออกบ้างเป็นบางส่วนยกตัวที่ผมจะเอาออกนะก็จะมีในส่วนของโปรแกรม 2 ตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆได้ไปก็จะไม่มีในส่วนของโปรแกรม 2 ตัวนี้นะฮะ โอเค สมมุติว่าเพื่อนๆได้แผ่นตัวนี้เข้าไปก็เปิดเข้าไปที่ในส่วนของ main นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะผมแนะนำให้เพื่อนๆติดตั้งเป็นแอปพลิเคชันในส่วนของ QuickTime หรือว่าโปรแกรมเล่นนะโปรแกรมอ่านวิดีโอต่างๆ นะครับในส่วนของโปรแกรมช่วยสอน 2014 2D ตรงนี้ดีมากนะฮะก็จะมีหัวข้อต่างๆที่ผมเคยอธิบายไปบ้างแล้วนะครับในส่วนตรงนี้เกือบทั้งหมดเลยนะเกือบทั้งหมดเลย ยกตัวอย่างเช่นการปรับสภาวะแวดล้อม
การปรับแต่งสภาพแวดล้อมระบบปฏิบัติการ Windows 7 คลิกบนปุ่ม Start ของ Windows
นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะก็จะมีหัวข้อเยอะมากเลยตรงนี้แล้วก็มีแบบฝึกหัดอีกที่เพื่อนๆสามารถที่จะทำได้นะครับ ก็ นอกเหนือจากนั้นก็ยังจะมีเป็นexercise นะฮะเป็นแบบฝึกหัด ทุกอย่างอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ และในขณะเดียวกันก็มีเป็นไฟล์วิดีโอที่เราต้องการอยากจะศึกษาเป็นช็อตเป็นช็อตก็จะอยู่ในนี้นะฮะเป็นช็อตในการศึกษา นะครับตัวนี้ก็ดีมากนะราคาก็ ตอนที่ซื้อก็น่าจะประมาณเกือบ700 บาทประมาณนี้นะฮะ นะครับโอเคนี่ก็จะเป็นในส่วนของ สื่อการเรียนการสอนในส่วนของ 2014 นะครับซึ่งก็สุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆท่านใดที่ สมัครเป็นสมาชิกของกลุ่มเราเข้ามาผมก็จะส่งสื่อการเรียนการสอนเหล่านี้ไปให้ทั้งหมดนะไปให้ทั้งหมดเลย นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนเป็นอย่างดีก็ฝากนิดนึงก็คือผมไม่อยากให้ Copy แชร์กันหรือว่ากดแชร์ในส่วนของกลุ่มเรานะเพราะว่า มันยังมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์อยู่นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับ